วิดีโอนี้สอนใช้แอป investing.com นะครับ เพื่อนๆในคอมเมนต์เรียกร้องมาเยอะมากนะครับ เนื่องจากผมมีหุ้น100กว่าตัวนะ ตอนนี้ประมาณ 141 ตัวละ แต่ว่าพอร์ตบวกเยอะมากนะครับ แม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะ แต่ว่า100กว่าตัวบวกเกือบหมดเลย ลบไม่กี่ตัวนะครับ โอเค เป็นแอปนี้เลย investing.com สเต็ปแรกเข้ามาโฆษณาพอดีเลย <laughs> ไม่เป็นไร แต่ว่าแอปนี้ดีโฆษณาแบบมันไม่ได้นานมากนะครับ ก็จะมีแถบด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็น Market Market ก็เป็นพวกราคา มีทั้ง Bitcoin ราคาค่าเงินต่างๆนะครับ ราคาทอง ราคาน้ำมัน ราคาแก๊ส มีหมด หรือว่าแถบข่าวก็มีนี่ เฟด แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ <laughs> โอเค ส่วนแถบด้านบนก็จะมีพวกบอกว่าจะเป็น Stock Most Popular อะไรพวกเนี้ย ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วครับ แถบ ไอเดีย อันนี้ก็เป็นแบบโปรนะ เนี่ย มันสามารถดูได้บางส่วน อย่างเช่น เดี๋ยวผมลองอ่านข้อมูล อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ โอเค แถบนี้ผมก็ไม่เคยใช้นะ อันนี้มันน่าจะบอกพวก หุ้น AMD นะครับ Fair Value โอเค บรรทัดที่2เนี่ย Fair Value ประมาณ 196 ก็คือราคาที่แนะนำให้ซื้อนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนี้ 237 แล้วนะ ผมว่าถ้าข่าวไม่แย่จริงๆอาจจะลงมาไม่ถึง 200 นี่คนก็น่าจะรอช้อนกันเยอะละ โอเค เข้าเรื่องเลยนะครับ ของผม อันนี้เป็นหุ้นใน Watch List นะครับ นี่ คือแถบ 1 Watch List จะเก็บหุ้นได้ 50 ตัวนะครับ เพื่อนๆจะเห็น 50 ตัว เท่านั้น ผมแนะนำว่าเพื่อนๆ สมมติเพื่อนๆมี Watch List 10 หุ้น 20 หุ้นอ่ะ ให้เรียง A B C นะ มันจะได้ดูง่ายเวลาเข้ามา อย่างเช่นอันตอนแรกก็คือหุ้น Apple หุ้น Abby เนี่ย ผมก็เรียงมาใช่ไหม มันจะดูง่าย A B C เวลาเรามาไล่ดูหุ้น แต่บางที แอดหุ้นแล้วมันกระโดดอ่ะ ก็จะดูยากนิดนึงนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่นี่เครื่องหมายแว่นขยายด้านบนเนี่ย ข้างด้านบนครับ เดี๋ยวดูที่หน้านี้ ถ้าหน้า Market ก็แว่นขยายด้านบนตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้นเลย ผมยกตัวอย่างหุ้น IONQ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีประวัติการ search ผมจิ้มที่ IONQ แล้วก็อันนี้ผมกดที่ตรงดาวข้างหลังนะครับ ผมใส่ watch list อันที่ 3 เพื่อนๆจะเห็นว่า watch list อันแรกอันที่ 2 ผมเต็มละ โอ้อันนี้หุ้น IONQ มันแจ้งเตือนนะ เพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆน่าจะเห็นทันนะ มันแจ้งเตือนเนี่ยเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆ มันจะแจ้งเตือนให้เราซื้อหุ้น <laughs> โอเคเดี๋ยวกลับมาใหม่ ผม IONQ ผมไปช้าหน่อยนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากมีมือใหม่เยอะ โอเค อันนี้สมมติว่าตอนแรกมันยังไม่อยู่ใน watch list กด search แล้วใช่ไหม เพื่อนๆดูด้วยนะ บางทีมันมีตัวเติมอ่ะ มันไม่ใช่ IONQ เพื่อนๆต้องดูดีๆนะ นี่ผมกดเพิ่ม watch list เข้าไปก่อน หรือกดที่หลังก็ได้นะ กด save ไป สมมุติกดที่หลัง ผมกดเข้าไปที่หุ้นก่อน แล้วก็ดาวอยู่ข้างบนนะครับ บนขวา แล้วก็เพิ่มมาที่ watch list แล้วกด save มันก็จะ add เข้าไปละ นี่มันก็จะบอกรายละเอียดหุ้นนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ถ้าเป็นแบบโปรก็จะดูราคา fair value ได้อะไรได้ ตรงนี้เนี่ย bid ratio PE ratio เท่าไหร่ตรงเนี้ยก็จะบอกหมดเลย แล้วผมก็ใช้แบบฟรีตลอดเลยนะ วิธีก็คือกดที่รูประฆังแล้วก็เป็นบวกอย่างนี้ นี่ผมเคยกดมันไปแล้ว ผมก็กด new create alert ถ้าเพื่อนๆคลิกที่ 0% ก็คือราคาณปัจจุบัน อยากให้มันแจ้งเตือนตอนที่มันบวก 5% ก็กดได้ 10% ก็บวกได้ หรืออยากซื้อต่ำๆหน่อยให้มันลบ 5% ก็กดได้ แล้วก็กด create เลย หรือจะ custom ก็ได้ กลัว 5% มันเยอะไปก็ใส่ 2% ก็กด create เข้าไปได้ จะฝั่งลบฝั่งบวกก็ได้หมด ก็ create ได้ แต่นี้ผมกลับมาที่ตรงนี้ สมมติว่าผมแจ้งให้มันแจ้งเตือนที่ 68 กด create ไป มันก็จะเด้งมาหน้านี้ มันจะขึ้นว่า alert created successfully แจ้งเตือนสำเร็จแล้ว ตั้งการแจ้งเตือนสำเร็จแล้ว ประมาณนี้เพื่อนๆ บางทีเพื่อนเพื่อนอาจจะใช้ เปิดหลายแอปอะโทรศัพท์อะ แล้ว อันนี้ โทรศัพท์ผมอะ เนี่ยมันจะแจ้งเตือนมาแบบเนี้ยเพื่อนๆเพื่อนๆดูเลย มันจะเขียนว่า IONQ reach แปลว่าถึงแล้ว มันเติม ed ด้วยนะ ed ก็คือ past tense ของภาษาอังกฤษนะครับ มันถึงแล้วที่ราคา ตอนนี้มันอยู่ที่ราคาประมาณ 68 เพื่อนๆก็กดเข้าไปดูได้ แต่บางทีถ้าเพื่อนๆเปิดหลายแอปนะ กดเข้าไปดูอ่ะ มันจะไม่ขึ้นหุ้นตัวที่เราดู หรือว่าหุ้นตัวที่เราแจ้งเตือนอ่ะ เพื่อนๆต้อง ปิด เลื่อนปิดแอปไปก่อน อย่าง iPhone ก็คือมัน เลื่อนปิดแอปก็แบบนี้เนาะ อย่าง Android ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้ใช้นานแล้ว เลื่อนปิดมันไปก่อนนะ แล้วเพื่อนๆค่อยมา กดเข้าไปดู อันนี้คือวิธีแก้นะ คือจากประสบการณ์ตรงผมเคยเจอไง ผมกดเข้าไป เนี่ย อันนี้มันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาดู วิธีของผมเลย สมมุติว่าผมแจ้งเตือนที่ 68 ใช่ไหม ผมก็จะไปเลยที่แอป Webull หรือแอปอะไรก็ได้ อย่างแอป Webull อันนี้แอป Webull นะครับ แอป Webull ผมซื้อไว้ IONQ เนี่ย Webull มันดีตรงที่มันจะบอกนะครับ ว่า เนี่ยประวัติการซื้อด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆ ผมเคยซื้อไว้ที่ 69 ใช่ไหม 69.17 ปัจจุบันนั้นอยู่ที่ 67.95 อันนี้ผมซื้อ ลองซื้อ แบบ Market เลยไม่กำหนดราคา ปรับเป็นดอลลาร์ กดไว้ที่ 1 ดอลลาร์ กดซื้อ ก็จะแจ้งเตือนรายละเอียดว่า ซื้อที่ราคาเท่าไหร่ จำนวนเท่าไหร่ ส่งคำสั่งซื้อไปเรียบร้อย เนี่ย Webull ผมชอบมากเลย ตอนนี้ผมชักจะเปลี่ยนใจมา Webull แล้วนะ เนี่ยเพื่อนๆดูดิ อันนี้ผมซื้อ ตามที่มันแจ้งเตือนนะ บวกเกือบหมดแล้วเนี่ย ผมซื้อเสร็จ ผมอยากซื้อที่ราคาต่ำกว่านี้ แต่จริงๆเพื่อนๆต้องดูที่แนวรับด้วยนะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ที่หน้าจอผมมันเด้งแจ้งเตือนแล้ว แต่ผมปรับเป็น 67 ปรับเป็น 67 ผมอยากไล่ราคาลงมานิดนึง ประมาณนี้ แต่ เพื่อนๆก็ต้องดู เนี่ยมันจะมีแถบตรงนี้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองคลิกดู ถ้าเป็นวัน 1 วันนะมันขึ้นที่ด้านบนอยู่แล้วว่ามันลบอยู่ 6.12% อะไรเงี้ย ดูที่รายสัปดาห์มันลบจาก สัปดาห์ที่แล้วประมาณเท่าไหร่ 9% ไหมเมื่อกี้ ปุ๊บ มันจะขึ้นลบ 9.15% ก็เกือบ 10% ก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคอยู่ หรือเป็นกราฟเดือนนี่ เพื่อนจะเห็นว่าแถบ week แถบ day มันลงจนมาไม่เห็นกราฟ ฝั่งซ้ายแล้ว นอกจาก อาจจะต้องนอนโทรศัพท์ดูหรือยังไงเนี่ย แต่ถ้าเป็นกราฟมันเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีแนวรับที่ประมาณตรงนี้ อันนี้ผม เอานิ้วกดที่จอค้างนะครับ แล้วก็ให้มันเลื่อนมาที่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ มันคือแนวรับเดิมเมื่อเดือนที่แล้วนะ ราคามันจะอยู่ที่ 61 62 61.2 อะไรประมาณเนี้ย เพื่อนๆที่สายเทคนิคจ๋าแบบรอได้ใจเย็นๆอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะมารอแนวรับตรงนี้นะครับ เขาก็จะมาใส่ไปเลย 60 อย่างเงี้ย 61.2 อะไรเงี้ย แล้วก็กด create ไปนะ นี่สำหรับเพื่อนที่แบบ เขา อยากได้ราคาที่มันต่ำหน่อย เขาก็จะมาดูแนวรับตรงนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ เมื่อกี้ผม create ไว้ 67 ยัง เดี๋ยวกดใหม่ เนี่ย 67 รอให้มันแจ้งเตือนที่ 67 เดี๋ยวผมจะเข้าใหม่ ประมาณนี้ เมื่อกี้ผมบอกที่ watch list ยัง แท็บ watch list ก็นี่ก็จะบอกเรียงไป ใน1 watch list มันเพิ่มหุ้นไปได้แค่ 50 ตัวนะครับ เนี่ยผม มี100กว่าตัว ก็ อันมาจนถึง watch list ที่ 3 นี่ อันนี้เป็นอีกแอปหนึ่งแอป Liberator นะครับ มีทั้งหุ้นไทยหุ้นอเมริกา หรือว่ากองทุน อันนี้เพื่อนๆดูดิ นี่นะ ราคา ที่เป็นเงิน ไม่ได้บวก อยู่ที่ 586 เนาะ ดอลลาร์ แต่ถ้าบวกกำไรไปแล้วอยู่ที่ 615 แล้วเพื่อนๆเห็นเงินที่ผมใช้ซื้อได้ไหม 19.68 อ่ะ ผมเอา 19 ไปบวกกับ 615 เท่ากับว่าเงินที่ผมมีทั้งหมดตอนนี้นะ ถ้าผมขายทั้งหมดนะ ก็จะมีอยู่ที่ประมาณ 620 634 อ่ะเพื่อนๆ จากตอนแรกที่ผมเติมเข้าไปนะ แค่ 1,000 กว่าอย่างเงี้ย เอ๊ะ หมื่น หรือ 5,000 บาทเนี่ยแหละ แต่ผมจะทำคลิปอธิบายอีกที ไว้ดู report ของเขา ฝาก 1 ปี เดี๋ยวผมทำคลิปแยกดีกว่า นี่ อันนี้ผมให้ดูว่า เนี่ยเพื่อนๆดูดิ บวกทั้งนั้นนะ เพราะผมซื้อตามแนวรับที่ผมมีเลย ก็วันนี้วันพฤหัส ผมต้องรีบมาทำคลิปก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เอาเครื่องมือไปใช้เพื่อซื้อหุ้นวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันศุกร์ ส่วนใหญ่วันศุกร์แล้วชอบลงด้วยนะเพื่อนๆ <laughs> ก็ไปลองดูได้ อันนี้เป็นอีกพอร์ตหนึ่งผมเอาไว้เทรด เพื่อนดูดิผมซื้อแค่ดอลเดียว <laughs> ดอลเดียว 2 ดอลอะไรเงี้ย เอาไว้ขายเอามัน โอเค คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย